ยังไม่ออกอะไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนต้องกินยาแล้ว เป็นเมนแล้วไม่สบายครั้งแรกเลยนะเนี่ย ใครทับฤดูแล้วจ้ะ มันจมูกไม่ไหวแล้ว ว่าจะมาช่วยเขาไม่ได้ช่วยเลยป่วยเองซะงั้น ช้าหลังจากฟื้นคืนชีพก็ไม่ช้านะจะเที่ยงละ ก็มาปอกผลไม้คอยท่าให้คุณแม่ทาน สั่งผลไม้มาให้ครอบครัว ก็มานั่งปอก <coughs> เสียงดีขึ้น บอกแล้วว่า เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย กลัวจะเจ็บคอกลัวจะเป็นโน่นกลัวจะเป็นนี่กินยาซักผ้าให้เขาละพับผ้าซักผ้าแล้วเรียบร้อย อยากจะแบ่งเบา กลายมาเป็นผู้เชย เดี๋ยวพยายามจะแข็งแรงละดูหัวยังเปียกเลยพยายามแข็งแรง โอเค เดี๋ยวตัดคลิปจันทร์ถึงศุกร์ ช่วงนี้ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ยังไม่ค่อยได้ถ่ายแบบเนี้ยจะตัดรวบอย่างเงี้ยแหละเพราะว่า ลดภาวะคน ถ้ำมองด้วย เพื่อให้เธอสบายใจขึ้นด้วย คนถ้ำมองเราแต่เธอดูไม่สบายใจ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะพวกนายเขาอยากเห็นว่าเรา ทำอะไรกับเธอบ้าง แต่ว่าเขาคิดถึงเราหรือคิดถึงเธอเนี่ย <laughs> เอามีด
ในส่วนของวันนี้หลังจากฟื้นคืนชีพ ก็มาเล่นอยู่กับอิตาแป๋ว
ฮัลโหลสวัสดีครับประกอบ
ทุกคนนี่ยาคืบไปข้างหน้าแล้ว พยายามถีบแล้วก็ยกตูดแล้วก็ดันตัวเองไปข้างหน้า ออดแอด เตีย ได้ออกจากบ้านมาแวะเดินซื้อของนิดหน่อยแต่ยังไม่มีขนแปรงฟัน อันนี้มีสิ่งที่สนใจก็คือปลาส้มทอดแต่ว่าแม่งกล่อง50 บาทก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวตัดสินใจก่อนละกันกับอีกอย่างหนึ่งคือไอติมอยากกินไอติมร้อน โอ้น่ารักนั่งพอดีเป็ดพี่เนอร์เลยพี่เนอร์นั่งล้นเลยกินหัวเป็ดไปเลยลูก
กินเหมือนกันเลย
จากที่มันร้องๆอยู่มันกินหัวเป็ดแล้วจ้า
เออมันกินกันเหมือนกันเลย
วันนี้วะ วันนี้วักเยอะไปหน่อยนี่ยามาจะออดแอะ นี่ยามาเอาออแอะ
เดี๋ยวไม่จะน้ำตาลไปทาวะ
คุณยายให้น้องกินน้ำตาลมาทาไว้ล่ะลูก น้องได้กินน้ำตาลล่ะลูกนี่ยามาจ้าตึงตึงนี่ยามาจ้าตึงตึงค่ะ อาร์ตแอดอาร์ตแอดอาร์ตแอดเอออร่อยเลยอร่อยเลย เช้านี้ทำงานบ้านให้แม่ มัดผมอาบน้ำหัวมันจะเปียกก็เปียกหน่อยๆเหงื่อมันออกเห็นไหมเนี่ย ทำงานบ้านให้แม่ยกที่นอนโหเจ็บหลังเลยอะเฒ่าแล้ว แป๊บเลย ไม่ใช่ผู้หญิงแกร่งอีกแล้วนะเนี่ยกลายเป็นคนแก่เฒ่าไปแล้ว เจ็บหลังเลยจ้าแล้วก็มา อยู่กับตัวน้อยแล้วก็พับผ้าให้เขา แล้วก็ต้องแบ่งเบาให้ได้มากที่สุดอะ เอาจริง เรารู้เลยอะเราเห็นแม่เห็นเสื้อผ้าเห็นอะไร เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลบ้านดูแลตัวเอง เหมือนที่บ้านเราแบบ ได้แค่กวาดถูไม่บ่อยเงี้ย ยังเก็บไม่ได้อะ มันจะดูมันไม่ค่อยสะอาด ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเนาะ วันนี้นิยามีเพื่อนใหม่ค่ะ นิยาค่ะ คุยกับพี่แก้วค่ะ ฮัลโหล เนี่ย ฮัลโหล ดอกไม้จะขึ้นกัดทุกอย่าง เคี้ยว เคี้ยว อ๋อตอนนี้ไม่ได้ทำงานเหรอคะ อ๋อหยุดเหรอ ในส่วนของวันนี้ค่ะ อาบน้ำแต่งตัวแล้วอยู่กันแค่นี้สามพนอ ไอตัวนั้นก็เล่นได้คนเดียวมันนะมันก็รู้ว่าพอเมื่อยปุ๊บก็ความจับนั่งจับหงายช่วยมันหน่อยมันขยับตัวเองไม่เป็น มันก็หัวเราะมันชอบให้คนซูซีมันถ้าเราไปนอนเอาหัวซูซี่กับมันเนี่ยหูยิ้มร่าเริง อ้วน ตัวน้อย ตุปุ อะไรเลย ยิ้มหวาน เห็นไหมมันแค่นี้จริงๆไอ้ตัวเนี้ย มันน่ารัก ถึงบ้านแล้วกำลังนั่งเก็บข้าวเก็บของเคลียร์กระเป๋า เสียงลมมาอย่างแรงเลย คืนนี้พายุแน่ๆรีบอาบน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวไฟดับ เนี่ยฟ้ากระพริบอย่างแรงเลย ไปละรีบ
ดีและสามารถดึงดูดลูกค้าได้ ที่ร้านใช้โบโลน่าเกรดพรีเมียมถึง3แผ่นเล้ยทีเดียวจุกๆไปเลย
ฝนตกจนได โชคดีนะอาบน้ำแล้วใส่ชุดนอนแล้วด้วย
ความช้ามันก็อยู่ที่การพับเรียงลงไปทีละแผ่นแบบนี้แหละ
เฮ้ยกระโปรงจะเปิด
ของแบบนี้จะมาทำรีบๆเร็วๆให้เสร็จๆไปไม่ได้เลยโบโลน่าสามารถทาน
นอนดีกว่าฝันดีทุกคน